จากเดิมเราใช้คำว่า 30 บาทรักษาทุกโรค แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรายกระดับประกันสุขภาพเพิ่มมากขึ้นเป็น 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว เราจะได้สิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มมั้งคะคุณหมอคะ
ต้องเรียนว่าคำว่า30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยความหมายของเขาก็คือว่าเจ็บป่วยอะไรไม่ว่าจะเล็ก หรือใหญ่จะเป็นมากจะเป็นน้อยเนี่ยสามารถจะเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้โดยที่ไม่มี อุปสรรคด้านการเงินนะฮะต้องเรียนว่าอุปสรรคทางด้านการเงินเนี่ย
ค่ะ
ทำให้คนที่ไม่สบายหรือคนที่ป่วยเนี่ยเข้าไม่ถึงบริการ ดังนั้นคำว่า30 บาทรักษาทุกโรคซึ่งเกิดขึ้นในปี 2545 เนี่ยจึงเริ่มต้นด้วยวัตถุประสงค์นี้นะครับคราวนี้ เราทำมา 20 กว่าปี 2 ทศวรรษแล้วครับ
ค่ะ
2 ทศวรรษที่ผ่านมานี่ก็ทำให้คนเนี่ยคนที่เขาป่วยไม่สบายได้เข้าถึงบริการได้มากขึ้นแต่อย่างที่เรียนตอนต้นนะครับว่าเมื่อคนเข้าถึงบริการมากขึ้นเราก็จะเจอว่าไปตั้งแต่ก่อนไก่โห ไปตั้งแต่เช้านะฮะแล้วก็กว่าจะผ่านขั้นตอนอะไรทั้งหลายเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ก็แหม หมดไปละครึ่งวันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าคุณหมอก็ไม่ทำงานนะฮะนี่คุณหมอคุณพยาบาลก็ทำงานกันตลอดเลย
ค่ะ ทำตลอด
นะฮะแต่จากสถิติเนี่ยเราพบอย่างนี้ครับว่าโรงพยาบาลเนี่ยคนจะให้ความเชื่อมั่นมากแล้วไม่ว่าจะป่วยมากป่วยน้อยไปโรงพยาบาลกันหมดเลย
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าโรงพยาบาลจริงๆเนี่ยตาม concept เนี่ยควรจะเป็นที่ที่รักษาผู้ป่วยฉุกเฉิน นะฮะผู้ป่วยที่มีอาการเยอะๆอันนี้ควรจะต้องไปโรงพยาบาลครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่จากสถิติก็พบอีกนะฮะว่าคนป่วย100 คนเนี่ยที่มีอาการป่วย100 คนเนี่ยสัก 70% เนี่ยจะเป็นอาการป่วยไม่มากป่วยเล็กๆน้อยๆนะฮะซึ่งป่วยเล็กๆน้อยๆแล้วเรานึกถึงตัวเราเองสมัยก่อนเนี่ยนะฮะป่วยเล็กๆน้อยๆเรามีทั้งไปซื้อยาเองที่ร้านยาใช่ไหมฮะเพราะว่าร้านยาเนี่ยโอ้เยอะแยะมากมายอยู่ใกล้บ้านมากกว่าร้านสะดวกซื้ออีก
อืม ค่ะใช่
ค่ะ
นะฮะหรือว่าเราควรจะไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะฮะซึ่งก็เป็นหน่วยบริการที่เขาเรียกว่าหน่วยบริการระดับต้นนะฮะถ้าภาษาแพทย์ก็เรียกหน่วยบริการปฐมภูมิที่อยู่ใกล้บ้าน
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ดังนั้นก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาใหม่ว่าแหม20 ปีผ่านไปละระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติท่านรัฐมนตรีก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น30 บาทน่าจะเป็นเวอร์ชัน2เวอร์ชันแรกผ่านไปแล้วได้ผลดี
อืม
อืม
นะฮะดังนั้นเรามาปรับเป็นเวอร์ชัน2ดีไหมนะครับก็เลยเรียกว่า30 บาทอัปเกรดนะฮะความหมายของคำว่าอัปเกรดก็คือว่าจากนี้ไปเดิมผู้ป่วยบัตรทองมีบัตรนะฮะมีบัตรต้องไปที่หน่วยบริการประจำก็คือที่ที่ตัวเองลงทะเบียนไว้
อัปเกรด
ค่ะ
นะฮะเช่นผมเป็นคนปากช่องนะฮะผมก็ไปลงทะเบียนไว้ที่โรงพยาบาลปากช่องป่วยไข้ผมก็ไปที่ปากช่องก่อน
ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วถ้าเกิดปากช่องเขารักษาไม่ได้เขาก็จะต้องมีใบส่งตัวผมเนี่ยไปที่อื่น
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไอ้คำว่าใบส่งตัวจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามใบส่งตัวก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยต้องเสียเวลามารับหรือว่าจะต้องติดต่อมีขั้นตอนกระบวนการทางราชการดังนั้น30 บาทอัปเดตเนี่ยความหมายก็คือว่าถ้าท่านป่วยนะฮะไม่ต้องไปหน่วยบริการประจำก็ได้นะท่านจะไปก็ได้นะแต่ถ้าเกิดท่านใกล้ที่ไหนและอาการป่วยท่านไม่มาก
อืม
นะฮะที่ไหนใกล้รักษาได้ท่านเข้าไปเลยโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวนี่คือความหมายของเวอร์ชัน2ของ30 บาทครับ
อื
อืม
ม
แล้วสิทธิประโยชน์อื่นๆล่ะคะในแง่ของการรักษามีด้วยไหมคะ
จริงๆสิทธิประโยชน์ยังเหมือนเดิมนะครับเราปัจจุบันเนี่ยการรักษาครอบคลุมแทบจะทุกอย่างละ นะครับไม่ว่าจะป่วยมากป่วยน้อยหรือจะมีสิทธิประโยชน์ในด้านการคัดกรองต่างๆเยอะแยะมากมายก็ยังได้รับสิทธินั้นเหมือนเดิมครับ
ค่ะ อืมเอ๊ะเห็นอย่าง
แต่ความสะดวกนี้จะเพิ่มขึ้นนะครับ
อ่าสะดวกอ่ะนอกจากที่บอกว่าเรื่องของคิวอย่างนี้เราจะต้องมีการไปลงทะเบียนหรือจะต้องมีแอปหรือมีอะไรไหมคะถ้าเราจะจองคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเนี่ยท่านใช้บัตรประชาชนใบเดียว นะครับท่านสามารถเข้ารับบริการได้เลยนะครับเพื่อให้เข้าใจกันง่ายๆเลยนะครับ
อ่าค่ะ
จริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนก็ได้ซ้ำไปนะครับท่านมีบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยสมมติว่าตอนเนี้ย
อ่า
เนื่องจากบัตรประชาชนใบเดียวอัปเดต30 บาทเนี่ยไปได้ทุกที่ เราจะทำทั่วประเทศเลยเนี่ยมันอาจจะโกลาหลไปนิดนึงนะฮะดังนั้นท่านรัฐมนตรีก็เลยกำหนดว่าในช่วง3
อืม
เดือนแรกเนี่ยนะครับเราจะนำร่องใน4 จังหวัดซึ่งวันนี้
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีก็จะไปเปิดที่101นะครับเราก็จะเริ่มที่101แพร่เพชรบุรีแล้วก็นราธิวาส
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใน3 เดือนแรกนะครับความหมายก็คือว่าท่านมีบัตรประชาชนใบเดียวนะครับเดิมท่านไปได้ที่โรงพยาบาลประจำของท่านเท่านั้น แต่ตอนนี้ท่านจะไปที่ไหนก็ได้แล้วก็เพิ่มหน่วยบริการภาคเอกชนเข้ามาด้วย
อืม
นะครับภาคเอกชนมีอะไรบ้างมีตั้งแต่คลินิกเวชกรรมคลินิกคุณหมอที่ก็เปิดปกตินี่แหละครับ
ค่ะ
นะฮะเราก็เชิญมาเข้าร่วมโครงการมีคลินิกทันตกรรมการเข้าถึง บริการทันตกรรมนี่ไม่ง่ายนะครับตอนนี้เราก็เชิญคลินิกทันตกรรมเอกชนเข้ามาร่วมแล้วนะฮะต่อไปจะไปอุดฟันถอนฟันหรือขูดหินน้ำลายเนี่ยไปได้เลยที่คลินิกทันตกรรมเอกชนที่เข้าร่วมโครงการได้เลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
หรือถ้าป่วยเล็กๆน้อยๆนะฮะ16 กลุ่มโรคจะไปรับยาที่ร้านยาก็ได้นะฮะเดินเข้าไปที่ร้านยาแล้วก็ไปเล่าอาการ
อืม
ให้กับคุณเภสัชฟังถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มที่เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็รับยาที่ร้านยาได้เลยนะครับ
ค่ะ
หรือร้านยาก็จะมีมากกว่านั้นอีกนะครับเช่นเราเดิมเนี่ยเราไปที่โรงพยาบาล นะครับแล้วก็คุณหมอจ่ายยาเรียบร้อยแล้วแต่ไม่อยากจะรอรับยา นะครับเพราะว่าคิวนานเราก็ให้เขาส่งยาไปที่ร้านยาใกล้ๆบ้านก็ได้
ค่ะ
นะครับหรือจะให้ส่งไปรษณีย์ไปก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกประชาชนเวลาเข้ามารับบริการแล้วตรวจเสร็จเรียบร้อยไม่ต้องรอรับยา
อืม
สามารถไปทำงานได้เลยแล้วก็เดี๋ยวยาไปส่งให้ที่บ้านเป็นต้น
อ
อืม
ื
นะครับหรือแม้แต่อีกอันนึงที่เป็นปัญหามากๆเลยนะครับถ้าเกิดใครเคยไปโรงพยาบาลหรือพาคุณพ่อคุณแม่ไปที่โรงพยาบาลเวลาเราเป็นโรคเรื้อรังเช่นเป็นเบาหวานนะฮะไปถึงเนี่ยคุณหมอบอกอ้าวเดี๋ยวถึงเวลาตรวจน้ำตาลแล้วนะให้อดอาหารหลังเที่ยงคืนนะแล้วก็พรุ่งนี้
ม ค่ะ
7 โมงเช้ามาที่โรงพยาบาลเดี๋ยวมาเจาะเลือดเลยนะครับแต่บางครั้งเนี่ยเราก็อดอาหารหลังเที่ยงคืนจริงครับ แต่พอถึงเวลาเราก็ไป 7 โมง 7 โมงไม่ได้ตรวจก็คิวเยอะฮะรอไปรอมาเกือบเที่ยงกว่าจะได้เจาะเลือด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่เราก็มีคลินิก <coughs> เขาเรียกคลินิกแลบเอกชนเนี่ยนะครับของเทคนิคการแพทย์เนี่ยเข้ามาร่วมให้บริการก็แปลว่า ถ้าคุณหมอบอกว่าต่อไปจะไปเจาะเลือดไม่ต้องมาโรงพยาบาลแล้วนะ
อืม
มีแลบอยู่3แลบข้างนอกให้เลือกจะเลือกที่ไหนเลือกเสร็จปุ๊บข้อมูลจะถูกส่งไปที่แลบประชาชนไปที่แลบได้เลย
อืมดีจังเลยค่ะ
นะเจาะเสร็จปุ๊บข้อมูลนั้นก็ถูกส่งมาที่โรงพยาบาล ถึงเวลาก็มาตามที่คุณหมอนัดอย่างเดียวไม่ต้องมาเจาะเลือดที่โรงพยาบาลละก็ลดเวลาไม่ต้องตื่นเช้ามากมาตามเวลาที่นัดได้เลยเป็นต้นนะครับ อีกอันที่อยากจะแนะนำมากเลยก็คือเรื่องของกายภาพบำบัด
ค่ะ
นะครับคนไข้ที่เป็น
ค่ะ
<coughs> สโตรกเช่นหลอดเลือดในสมองแตก
อืม
นะฮะเขาบอกว่าหลังจากที่รักษาภาวะวิกฤตแล้วนะฮะคุณหมอผ่าตัดสมองอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต้องอยู่ในช่วงการฟื้นฟู ให้คนไข้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเดินได้ตามปกติใช้มือใช้เท้าได้ตามปกติเนี่ยเขาบอกว่าจะมี golden period อยู่6เดือนแรกครับ นะฮะซึ่งตอนนี้ต้องทำกายภาพบำบัดต่อเนื่อง
ค่ะ
ซึ่งเดิมเนี่ยการจะไปทำกายภาพบำบัดในคิวก็ยาวเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นตอนนี้เราก็เชิญคลินิกกายภาพบำบัดเอกชนเข้ามาร่วมด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดคนไข้ที่เป็นสโตรกแล้วอยู่ในช่วง golden period เนี่ยไม่ต้องทำกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลละนะโรงพยาบาลสามารถส่งคนไข้เนี่ยไปยังคลินิกกายภาพบำบัดเอกชนที่เข้าร่วมโครงการทำได้เลยก็แทนที่จะมาที่โรงพยาบาลก็ไปที่เอกชนได้สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็นทางเลือกให้ประชาชนได้เห็นว่าต่อไป <coughs> การเข้ารับบริการนี่มันง่ายขึ้นแล้วนะมันอยู่ใกล้บ้านมากขึ้นแล้วนะครับอย่างนั้น
อืม
เมื่ออยู่ใกล้บ้านมากขึ้นแล้วสิ่งที่ประชาชนจะได้รับก็คือว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยก็จะลดลงครับ
อือหือ
อื มและเห็นบอกว่ามีสิทธิ์เรื่องของการรักษาโรคมะเร็งแบบครบวงจรด้วยเหรอคะอันนี้จะมีสิทธิ์เพิ่มเข้ามาด้วยใช่ไหมคะหรือว่ายังไงอะคะคุณ
อืม
จริงๆสิทธิ์รักษามะเร็งครบวงจรเนี่ยเราดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้ว
หมอคะ
นะครับแต่เราก็จะเพิ่มความเข้มข้นนะครับโดยการ
อา
ทำตั้งแต่ก่อนที่ผู้ป่วยจะเป็นมะเร็งนะครับเดิมเนี่ยคนไข้ที่เป็นมะเร็งพอพบว่าเป็นมะเร็งปุ๊บ นะฮะแล้วการพบว่าตรวจพบว่าเป็นมะเร็งบางครั้งเกิดในโรงพยาบาลขนาดเล็ก ซึ่งไม่มีคุณหมอรักษาโรคมะเร็งอุปกรณ์ก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีต้องส่งตัวไปยังโรงพยาบาลขนาดใหญ่กว่าต้องเอาใบส่งตัว
อืม
กว่าจะเดินทางกว่าจะติดต่อกันได้เนี่ยบางทีโรคมะเร็งลุกลามไปแล้ว นะฮะดังนั้นเรื่องของมะเร็งไปได้ทุกที่เนี่ยก็หมายความว่าเมื่อตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปุ๊บนะฮะจะมีพยาบาลที่เขาทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานประจำอยู่ในแต่ละเขตเนี่ย
ค่ะ
ทำการติดต่อประสานส่งตัวผู้ป่วยแทนที่จะให้ผู้ป่วยติดต่อเองนะครับระบบเราจะทำการติดต่อไปให้เลยเพราะว่าพยาบาลคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานเนี่ยก็จะมีข้อมูลหมดเลยว่า ผู้ป่วยคนนี้เป็นมะเร็งอะไรในเขตนั้นเนี่ยมีโรงพยาบาลที่รักษามะเร็งที่เชี่ยวชาญกับโรคที่ผู้ป่วยเป็นอยู่ที่ไหนมีเตียงว่างหรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็จะทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการได้เร็วขึ้น นอกจากนี้นะฮะยังมีรถไปส่งคนไข้ถึงที่ด้วยนะครับโดยที่ผู้ป่วยไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลหรือค่าเดินทางหรือค่าส่งต่ออะไรเลยนะครับเพื่อทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้เข้าถึงบริการได้เร็วขึ้นนะครับแต่ว่าอีก step หนึ่งที่มากไปกว่านั้นก็คือว่านอกจากจะรักษาแล้วเนี่ยนะครับท่าน รัฐมนตรีชลน่านเนี่ยท่านก็ประกาศเรื่องของการป้องกันซึ่งมีอยู่2
ค่ะ
step นะครับ step แรกก็คือเรื่องของการป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับเด็กปัจจุบันเนี่ยจะมีวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
นะครับท่านก็ขยายให้ฉีดตั้งแต่อายุ11จนถึง20ปีนะฮะกับเด็กไทยทุกคนนะครับอันนี้ก็จะเป็นด่านแรกเลยที่จะป้องกันมะเร็งปากมดลูกในเด็กนะครับซึ่งโตขึ้นมาเนี่ยก็จะมีภูมิคุ้มกัน
ค่ะ อืม
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าในคุณสุภาพสตรีอายุตั้งแต่30ถึง60ปีเนี่ยเราจะมีบริการคัดกรองมะเร็งปากมดลูก นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยใช้เทคโนโลยีทันสมัยมากคือแทนที่จะไปดูเซลล์เราดู
อืม
DNA หา DNA ของไวรัสเลยเพื่อจะได้ชัวร์จริงว่าถ้าเจอเนี่ย แน่นอนนะครับแล้วก็วิธีการไม่ต้องไปขึ้นขายอย่างแบบเดิมแล้วนะฮะแบบเดิมเนี่ยคุณผู้หญิงไม่ค่อยอยากจะไปตรวจก็ต้องขึ้นขายอย่างนะฮะเดี๋ยวนี้เราจะเป็นชุดตรวจด้วยตัวเองแล้วก็ทำให้ครบวงจรเลยถ้าเกิดเจอว่าเป็นเนี่ยก็จะเข้าสู่ระบบการรักษานะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ครบวงจรตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีครับ
อืม ค่ะ
อืม
อืม
อย่างกรณีเรื่องของสถานพยาบาลเอกชนเนี่ยค่ะคุณหมอเขาจะมีความพร้อมในการให้บริการเรามากน้อยขนาดไหนหลายคนก็อยากจะทราบด้วยอะค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราประสานนะครับสปช.เนี่ยได้ทำการ ประสานแต่ละวิชาชีพผ่านทางสภาวิชาชีพนะครับคือเราไม่ได้ไปประสานกับคลินิกโดยตรงนะครับแต่เราประสานผ่านสภาวิชาชีพเช่นนะครับคลินิกทันตแพทย์ คลินิกทันตแพทย์เนี่ยเราประสานผ่านทางทันตแพทยสภา
ค่ะ
ให้ทันตแพทยสภาเนี่ยเป็นคนเชิญสมาชิก มาพูดคุยกันนะฮะมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าถ้าเข้าร่วมโครงการจะเป็นยังไงได้ประโยชน์อะไรบ้างและได้ให้บริการอะไรบ้างนะครับแพทยสภา ก็ทำหน้าที่ในการประสานคลินิกเวชกรรมนะฮะร้านยาก็ประสานผ่านสภาเภสัชกรรมแล้วทุกๆสภาเนี่ยเขามีมาตรฐานวิชาชีพอยู่แล้ว นะครับ
อืม
ดังนั้น อย่างผมยกตัวอย่างเช่นแพทยสภาหรือสภาเภสัชกรรมเนี่ยคลินิกที่เข้าร่วมโครงการต้องผ่านการอบรมก่อนด้วยนะฮะ
ค่ะ
ต้องผ่านการอบรมก่อนด้วยว่าจะต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้างนะครับเรื่องของการบันทึกเวชระเบียนจะทำยังไงจะดูแลคนไข้ยังไงจะบันทึกข้อมูลกันยังไงดังนั้นคลินิกที่เข้าร่วมโครงการนี้ต้องยืนยันว่ามีความพร้อม 100% ครับ
อื
อืม
ม เอ๊ะแล้วอย่างตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคลินิกเวชกรรมร้านขายยาโรงพยาบาลเอกชนนี่เข้ามาอยู่ร่วมในโครงการ30บาทรักษาทุกที่นี่มากน้อยขนาดไหนยังไงเหรอคะเพียงพอต่อการรักษาไหมคะ
จริงๆเราอยากจะได้ 100% ของคลินิกที่อยู่ในพื้นที่นะครับแต่ว่า
ค่ะ
เนื่องจากเป็นระบบซึ่งเพิ่งจะเริ่ม
อืม
นะฮะเราก็จะมีประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับของคลินิกทั้งหมดเนี่ยนะเข้ามาในระบบที่เราทำนะครับแต่ผมเชื่อว่าหลังจากที่ดำเนินการไปได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยจะมีคลินิกทยอยเข้ามาเป็นสมาชิกเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนครับ
อื
อืม
ม
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็
ค่ะ
เห็นพัฒนาการและความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้คุณหมอคะมีแฟนรายการคงฟังคุณหมอแล้วรู้สึกว่าโอ้โหระบบ30บาทตอนนี้มันดีจังเลยแต่มีประกันสังคมอยู่อยากจะย้ายมาใช้30บาทเนี่ย
ค่ะ
ได้ไหมคะคุณหมอพอจะมีข้อมูลไหมคะ
จริงๆต้องเรียน อย่างนี้นะครับว่าระบบประกันสังคมเนี่ยท่านไม่ได้มีสิทธิประโยชน์เรื่องการรักษาพยาบาลอย่างเดียวท่านยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆด้วย
อืม
นะครับเช่นเรื่องของการบาดเจ็บจากการทำงานก็จะมีค่าตอบแทนให้
ค่ะ
นะฮะหลังจากเกษียณไปแล้วเนี่ยนะก็จะมีเบี้ยให้อะไรทำนองนี้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคุณลักษณะพิเศษของประกันสังคม
ค่ะ
แต่ในเชิงระบบแล้วเนี่ยนะครับเราทำงานร่วมกันอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เราทำเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคร่วมกันนะครับก่อนปีใหม่ก็เพิ่งจะไปทำ
ค่ะ
MOU ร่วมกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องเรียนว่าผู้ที่มีสิทธิ ประกันสังคมนะครับถ้าท่านหยุดส่งเงินสมทบเกิน6เดือนไปแล้ว นะครับเช่นท่านลาออกจากงานหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ส่งเงินสมทบ
ถูกเลิกจ้าง อืม
ท่านจะสิทธิ์ของท่านเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นบัตรทองโดยอัตโนมัติ
อืม
นะครับท่านไม่ต้องไปย้ายอะไรเลยนะสิทธิ์จะเปลี่ยนให้โดยอัตโนมัติเลย
อ๋อแล้วเราไม่ต้องไปที่สำนักงานเขตเพื่อที่จะไปบอกว่าขอสมัครเป็นมีบัตรทอง30บาทรักษาทุกโรคไม่ต้องเลยเหรอคะ
ไม่ต้องเลยครับระบบเนี่ยจะ
อา
ค้นหาคือเราจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันหลังบ้านทุกๆเดือนกันอยู่แล้ว นะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะเพียงแต่ว่าหลายท่านบอกเอ๊ะแล้วเราจะรู้สิทธิ์ของเราได้ยังไงว่าตอนนี้เรา
อือฮึ
อืม
ใครนะมีอยู่เอาง่ายๆ2วิธีผมแนะนำอันที่1ท่านใดสะดวกใช้โทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ไปถามที่สายด่วนสปสช.หมายเลข1330กดหมายเลข2นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
1330กดหมายเลข2นะฮะแล้วจะเป็นระบบตอบรับอัตโนมัติท่านก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของท่านไประบบจะตอบให้ท่านไม่เกิน1นาทีนะครับระบบจะตอบแล้วตอนนี้ท่านมีสิทธิ์อะไรหรือท่านใดไม่อยากจะโทรศัพท์ชอบใช้
อืม
LINE ก็ add LINE สปสช.นะครับ @NHSO เป็น ID ของ LINE สปสช.นะฮะในนั้นน่ะจะมีเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์ด้วยตนเองท่านตรวจจะตรวจเมื่อไหร่ตรวจได้เลยครับ นะครับท่านมีสิทธิ์อะไรไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประกันสังคมหรือบัตรทองระบบจะตอบให้ท่านตลอด24ชั่วโมงครับ
อืมแต่ทีนี้เนี่ยก็มีข้อกังวลนะคุณหมออันนี้ก็ต้องถามตรงๆนะเพราะว่าอย่างเขาบอกว่าอะระบบเนี่ยก็ดูน่าจะดีแหละมีสิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มมากขึ้นแต่เขาก็กังวลปัญหาที่มันจะตามมาไม่ว่าจะเป็นคนอาจจะไปกระจุกตัวแล้วก็เลือกอยู่โรงไปรักษาที่โรงพยาบาลหลักๆอาจจะไม่ได้ไปแบบว่าเป็นคลินิกเป็นอะไรแบบเนี้ยเพราะคนอาจจะมองว่ามันเล็กไปอาจจะมั่นใจในโรงพยาบาลหลักมากกว่า
อืม อืม อืม
หรืออาจจะมีเรื่องของมาตรฐานในการรักษาที่ ต่ำลงหรือเปล่าอันนี้คุณหมอชี้แจงยังไงดีคะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าอย่างที่ผมเรียนไว้ตอนต้นว่า การที่เราเปิดหน่วยบริการเพิ่มมากขึ้นนั้นเนี่ยจะเป็นการให้บริการพื้นฐาน เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอทุกที่ทำได้หมดครับ
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
ส่วนแล้วอย่างที่เรียนว่าคนที่เป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยส่วนเนี่ยเป็นคนไข้ส่วนใหญ่ 70% นะดังนั้นเนี่ยการที่ต้องไป กระจุกกันที่โรงพยาบาลเนี่ยไม่มีความจำเป็น ยกเว้นท่านเป็นฉุกเฉินปวดท้องมากเลยประสบอุบัติเหตุอย่างนี้ท่านไปโรงพยาบาลได้นะครับดังนั้นถ้าไม่ใช่อาการฉุกเฉิน ท่านมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นแล้วแน่นอนอย่างที่ผมเรียนว่าสปช.นี่ทำงานร่วมกับทางสภาวิชาชีพทุกแห่ง
ค่ะ
วิชาชีพทุกแห่งเนี่ย คำนึงถึงเรื่องคุณภาพมาตรฐานการให้บริการนี้เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยครับลองไปใช้บริการดูแล้วจะติดใจครับ
อ๋อ
<chuckles>
นะก็ ถ้าใครเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆลองไปแบบคลินิกอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะเพราะว่า
สะดวกสบายขึ้นเยอะ
ทั้งหมดทั้งมวลที่เข้าไปร่วมโครงการก็ได้รับมาตรฐานเราก็ต้องผ่านเกณฑ์แล้วที่สำคัญเราไม่ต้องไปเสียเวลารอนานด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นเฟส1ซึ่งดีเดย์เดี๋ยววันนี้เขาจะไปเปิดนะคะที่101เฟสต่อๆไปจะเป็นยังไงคะแล้วจะครอบคลุมทั่วประเทศได้มากน้อยขนาดไหนในช่วงระยะเวลาไหนคะคุณหมอ
ค่ะ
ภาพใหญ่ๆเลยเนี่ยเราจะทำเฟสที่1กันช่วง3เดือนแรกนะฮะ3เดือนแรกก็จะเป็นเดือน มกราคมกุมภามีนาอันนี้จะเป็น3เดือนแรกเราทำเฟสที่1นะครับแล้วพอในระหว่างที่เราทำเฟสที่1เนี่ยนะครับเราก็จะมีการเก็บข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลตั้งแต่เรื่องระบบความพร้อมของเราเป็นยังไงคุณภาพบริการเป็นยังไง
ค่ะ
ประชาชนไปแล้วเนี่ยได้รับบริการที่ถูกต้อง ครบถ้วนอย่างที่เราต้องการไว้หรือไม่
อืม
ค่ะ
นะอันนี้เป็นเฟสที่ 1นะครับคราวนี้พอเฟสที่1เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกวันเนี่ยเรา
ค่ะ
จะมีการเก็บข้อมูลมาดูนะครับโดยเฉพาะระบบของเอกชนเนี่ยเอกชนนี่เราคุยไปเลยว่าถ้าเข้ามาร่วมโครงการกับเราเนี่ยเราจ่ายเงินภายใน3วันสปสช.เนี่ยนะครับ
อื
3วัน
อืม
ม
เอกชนเข้ามาดังนั้นมกราเราเริ่ม4จังหวัดพอมีนาคมจะขยายไป8จังหวัดนะมีเพชรบูรณ์นครสวรรค์หนองบัวลำพูอำนาจเจริญนครราชสีมาสิงห์บุรีสระแก้วแล้วก็พังงาเป็นเฟสที่2แล้วพอเฟสที่3เนี่ยนะครับเมษายนเลยครับ นะเมษายนจะนำร่องใน4เขตสุขภาพ เขตสุขภาพที่1อยู่ทางเหนือเขตสุขภาพที่4คือเขตภาคกลาง เขตสุขภาพที่9อยู่ภาคอีสานและเขตสุขภาพที่12นะครับอันนี้จะมี3ระยะที่เราจะดำเนินการในปีนี้ครับ
อืมนะเพราะฉะนั้น
อืม วันนี้นำร่อง4จังหวัด
ค่ะ
มีคำอีกหนึ่งคำถามนะคะหลายคนกังวลเหมือนกันคุณหมออย่างเรื่องของพอรักษาเสร็จเนี่ยเรื่องของการปิดการรักษารักษาเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีถ้าตรงนี้เนี่ย ไม่ได้มีการปิดการรักษา กลัวว่าจะกระทบกับการเบิกจ่ายแล้วตรงนี้จะมีการตรวจสอบยังไงไม่ให้โรงพยาบาลเขาขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีระบบหลังบ้านในการตรวจสอบตรงนี้ด้วยไหมคะ
มีครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ยเมื่อโรงพยาบาลได้ให้บริการไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ต้องมีการบันทึกข้อมูลอยู่แล้วนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ยืนยันการเข้ารับการรักษานะแต่จริงๆเราแนะนำให้ยืนยันนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนจะได้รู้สิทธิ์ของตัวเองด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
อันที่สองก็คือว่าสปสช.เนี่ยจะนำข้อมูลที่ของหมายเลขบัตรประชาชนนั้นที่เข้าสู่การรักษามาดูว่ามีการวินิจฉัยผลการรักษาไหมนะครับมีหัตถการอะไรที่เกิดขึ้นไหมทั้งหมดเนี่ยสามารถจะยืนยันการรักษาได้เช่นเดียวกันค่าเท่ากันนะแม้ว่าโรงพยาบาลจะไม่ได้ปิดในระยะแรกเนี่ยสปสช.ก็จะมีระบบเพื่อที่จะทำให้บริการทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยได้รับเงินชดเชยจากสปสช.ครับ
อืมเอ้คุณหมออันนี้เก๋ไม่แน่ใจนะมีคุณผู้ฟังถามเข้ามาบอกว่าแล้วคนไม่มีบัตรประชาชนล่ะคะ อันนี้น่าจะหมายถึงอะไรเกี่ยวกับรักษา30 บาท
ก็ที่บอกว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียว
อย่างนี้ครับ
อ๋อ
โดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะตามกฎหมายเลยเนี่ย30
อ่า
บาทเนี่ยเป็นสิทธิ์ของคนไทยเราจะทราบว่าเป็นคนไทยเราก็จะดูจากบัตรประชาชนนะครับนะฮะบัตรประชาชนเนี่ยทำได้หลายแบบหนึ่งเป็นบัตรเลยเป็นบัตรแข็งของเรานี่แหละฮะที่เรามีกันอยู่ซึ่งปกติตามกฎหมายเราต้องมีอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
นะฮะหรือถ้าปกติแล้วเนี่ยปัจจุบันท่านอาจจะใช้ไทยดี นะเป็นแอปพลิเคชันไทยดี
อืมค่ะ
นะซึ่งหลายท่านเนี่ยไม่ได้พกบัตรประชาชนละเปิดมาใช้ไทยดีอันนั้นก็ยืนยันตัวเองได้เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับหรือ หลายท่านเนี่ยนะฮะเป็นสมาชิกในเป๋าตัง นะครับในเป๋าตังแอปเป๋าตังของ KTB เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้มีสมาชิกอยู่40ล้านคนเพราะว่าทำคนละครึ่งมาหลายเฟสเลยนะครับจะใช้ตรงนั้นยืนยันตัวตนก็ได้นะครับตอนนี้มีหลายแอปพลิเคชันที่สามารถใช้ยืนยันตัวตนได้ครับ
อืม
อืมเอ๊ะอย่าง <chuckles> อันนี้คุณผู้ฟังถามเข้ามาอีกแล้วคุณหมอขออภัยนะคะอย่างกรุงเทพจะเริ่มเมื่อไหร่ครับ
คงจะเป็นเฟสต้องรวบรวมคือกรุงเทพเนี่ยเป็นเขตที่มีความสลับซับซ้อนมาก
อืม
นะครับแต่บริการหลายอย่างเนี่ยได้เริ่มในกรุงเทพไปแล้วปัจจุบันเนี่ยมีคลินิกเอกชนเวชกรรมเราเรียกว่าคลินิกชุมชนอบอุ่นให้บริการในกรุงเทพแล้ว
อืม
เรามีบริการทันตกรรมให้บริการในกรุงเทพแล้วมีแลบแทบจะมีทุกบริการเนี่ยจริงๆเราเริ่มมาได้ระยะหนึ่งในกรุงเทพแล้วนะครับ
อืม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 
อืม เพราะฉะนั้นก็ใช้ด้านอื่นๆก่อนได้ แลบอะไรแบบเนี้ยก็ร่นระยะเวลาในการที่จะนัดไปที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ได้เยอะแล้วก็คือมาที่แลบได้เลย
อืม เอ๊ะคุณหมอถามอีกนิดนึงค่ะอย่างกรณีเรื่องของการรักษาข้ามจังหวัดนี่ตรงนี้ข้อเท็จจริงหรือข้อมูลนี่มันเป็นยังไงเหรอคะอย่างสมมติอะอย่างตอนนี้เนี่ยนำร่อง4จังหวัดมีร้อยเอ็ดมีแพร่มีเพชรบุรีมีนราธิวาสอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเรารักษา ข้ามจังหวัดนอกเหนือจากจังหวัดที่กล่าวมาอันนี้ มันได้ไหมคะสำหรับตัวไอ้30บาทรักษาทุกที่เนี่ยค่ะ คำจำกัดความ
จริงๆแล้วนะฮะกติกาซึ่งมีในปัจจุบันเนี่ยถ้าผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทอง นะเหมือนผมมีสิทธิ์บัตรทองอยู่โคราช
อืม
ผมเกิดไปเที่ยวที่เพชรบุรีและป่วยขึ้นมาเนี่ยผมสามารถไปรับบริการได้เลยนะครับไม่ต้องขออนุญาตใครเลยไปรับบริการได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าใน4จังหวัดนำร่องเนี่ยนอกจากจะไปรับบริการได้เลยเนี่ยหัวใจของเขาคือการเชื่อมโยงข้อมูล
อืมอืม อ่า
หมอสามารถที่จะดูข้อมูลย้อนหลังได้เลยว่าคนไข้มีโรคประจำตัวอะไรเคยได้รับยาจากตรงไหน นะครับนะแต่ว่าไปรักษาได้ทุกที่เช่นเดียวกันนะส่วนจังหวัดอื่นที่เราจะขยายเป็นอีก8อีก4เขตอะไรเนี่ยจะรอการเชื่อมโยงข้อมูล
อืม
นะครับ
อืม
อื แล้วก็จะมีสิทธิ์ที่คุณหมอ บอกเพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของสามารถจองคิวออนไลน์ได้เพื่อที่จะไม่ต้องไปรอที่โรงพยาบาลใช้เวลานานแล้วก็สามารถที่จะไป
ถูกต้อง
เข้าคลินิกได้ไปร้านขายยาได้รักษาข้ามจังหวัดได้โดยไม่ต้องมีใบส่งตัวอะไรแบบนี้ใช่ไหมอันนี้อ๋อ
ต้อง ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอเค
คุณหมอคะขอเพิ่มเติมเมื่อสักครู่อีกเล็กน้อยค่ะที่คุณหมอบอกว่าหากโรงพยาบาลที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการ30บาทรักษาทุกที่ตอนนี้แล้วไปเจ็บป่วยที่โรงพยาบาลอื่นๆที่นอกเหนือจากสิทธิ์เรา
นะคะ
สามารถเข้ารับการรักษาได้เลยตรงนั้นเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดไหมคะว่าต้องเป็นการเจ็บป่วยรุนแรงหรือว่าเจ็บป่วยระดับไหนจึงสามารถเข้าไปที่โรงพยาบาลอะไรก็ได้
จริงๆแล้วการฉุกเฉินหรือไม่ฉุกเฉินในมุมมองของแพทย์กับมุมมองของประชาชนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ดังนั้นเพื่อป้องกันความสับสนนะครับดังนั้นอาการป่วยใดๆก็ตามที่ท่านรู้สึกไม่สบาย
ค่ะ
นะฮะท่านสามารถไปรับบริการได้เลย
ไปก่อนเดี๋ยวหมอบอกเองแนวนั้นนะคะ
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อื มอ่า
อืม
ได้ค่ะชัดเจนค่ะขอวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณหมอขา
ด้วยความยินดีมากๆเลยครับขอให้
ค่
ค่ะ
สุขภาพดีทั่วหน้ากันนะครับ
ะ เช่นกันค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ ค่ะ